วันที่ 16 มกราคม จัดทำใบขออนุมัติจัดซื้อสินค้า เพื่อจัดซื้อสินค้าจากบริษัท IP จำกัด มีรายการน้ำยาซักผ้าไฮยีน 5 ลัง น้ำยาซักผ้าขาวไฮยีน 3 ลัง น้ำยารีดผ้าไฮยีน 2 ลัง และน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีน 3 ลังค่ะ กดที่ทำใบขอซื้อสินค้าให้ผู้จำหน่าย กดเพิ่มค่ะ กดผู้จำหน่าย เลือกเป็น S2 บริษัท IP จำกัด วันที่เอกสาร วันที่ 16 มกราคมค่ะ กดรหัสสินค้าค่ะ เลือกเป็นน้ำยาซักผ้าไฮยีน 5 ลัง น้ำยาซักผ้าขาวไฮยีน 3 ลังค่ะ กดเพิ่มรายการค่ะ น้ำยารีดผ้าไฮยีน 2 ลัง และน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีน 3 ลังค่ะ จะได้ยอดก่อนรวมภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ 6,810 บาท ยอดภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ 476 บาท 70 สตางค์ ยอดชำระรวมอยู่ที่ 7,286 บาท 70 สตางค์ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดบันทึกค่ะ